ครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้นำเสนอเกี่ยวกับหอยที่เอาไว้กำจัดเศษอาหารในโหลปลากัดนะครับสำหรับคลิปเนี่ยผมก็จะมาแนะนำหอยอีกชนิดหนึ่งหอยชนิดเนี่ยเขาจะกินพวกตะไคร่น้ำเป็นอาหารนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหอยชนิดเนี่ยมันคือหอยอะไรเป็นครับ และนี่ก็คือหอยที่ผมพูดถึงนะครับ นี่ตัวดำๆนี่นะครับ มันมีชื่อว่าหอยหมวกทหารนะครับ อันนี้ผมสั่งมาทั้งหมดห้าตัวนะครับ เพื่อมาใช้กับ เทแนม อันนี้นะครับ ดูครับตะไคร่ขึ้นเต็มเลยนะครับ ผมนี้จะเห็นชัดหน่อย โอเคเดี๋ยวผมจะเอาหอยใส่ไปในนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันตะไคร่น้ำเต็มเลย ก็จะเอาใส่ไปในนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ใส่ลงไปแล้วนะครับ ปลากัดก็ตื่นตกใจ เดี๋ยวจะเอาอีกตัวหนึ่งใส่ลงไปในโหลปลากัด ที่เอาฟอร์มปลาไว้นะครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ ไม่ค่อยมี เดี๋ยวเอาไปใส่อันอื่นนะครับ ใส่ในบ่อนี้นะครับ แล้วตัวสุดท้ายนะครับก็จะเอาใส่ในนี้ เขาบอกหอยชนิดเนี้ยมันจะไม่กินพืชน้ำนะครับมันก็จะเหมาะกับใครที่เลี้ยงพวกไม้น้ำนะครับแล้วมันเกิดตะไคร่น้ำเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเหมาะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าเขาจะกินพวก ตะไคร่น้ำเนี่ยจริงหรือเปล่า อันนี้ดูนะครับตะไคร่เต็มเลย อันนี้ผมอาจจะต้องจับ ปลาตัวผู้ออกนะครับ เพราะเมื่อกี้ดูเหมือนว่าปลาตัวผู้เนี่ยจะไปกัดหอยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ผ่านมาหกวันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานของหอยหมวกทหารกันนะครับ ว่าเขาทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ อันนี้อาจจะดูไม่ถนัดนะครับ ตะไคร่ลดลงไปเยอะมากนะครับ ตามขอบๆของตู้เนี่ย จะแทบไม่เหลือเลยนะครับ ตามขอบตู้นี่สะอาดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งโหลนะครับ ที่ปล่อยหอยหมวกทหารไว้ โหลนี้จะเห็นชัดที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับ ว่าก่อนที่จะปล่อยเนี่ย ตะไคร่เยอะแค่ไหนนะครับ ดูครับ ไม่เหลือเลย นี่นะครับ แทบไม่เหลือเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาไปล้างนะครับ ก็คือปล่อยให้หอยเขาจัดการ ดูครับ หายไปเยอะมาก ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องมาเสียเวลา ขัดโหลอยู่ แค่เราปล่อยหอยหมวกทหารลงไปเนี่ย เขาก็จัดการตะไคร่น้ำเรียบร้อยเลยนะครับ บ่อนี้ตอนแรกผมเอาใส่ไว้นะครับ แต่ว่าตะไคร่มันแลไม่ค่อยมี ผมก็เลยเปลี่ยนเอาออกนะครับ อันนี้ผมเอาออกไปแล้ว เดี๋ยวไปดูที่เอาไว้ใหม่ครับ ว่าผมเอาไปไว้ที่ไหนครับ นี่ผมเอามาไว้ตู้นี้นะครับ ตู้นี้เป็นตู้ที่เพาะลูกปลากัดเอเลี่ยนซามูไรนะครับ ตอนนี้ก็ เกือบจะครบเดือนนะครับ นี่ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับว่าเขาจะเหมือนพ่อเขาหรือเปล่านะครับผม แล้วนั่นก็จะเป็น หอยหมวกทหารของเรานะครับ เขาก็จะค่อยๆคืบคลานหากินไปเรื่อยๆ ตู้เนี้ย ตะไคร่ค่อนข้างเยอะนะครับ ถือว่าหอยชนิดนี้มีประโยชน์เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบ่อนะครับ ที่ใส่หอยหมวกทหารไว้นะครับ ดูครับ จะเห็นได้ว่ามีร่องรอยการกินเข้าไปนะครับ เห็นไหม พื้นสะอาดเอี่ยมเลยครับ เราไม่ต้องมาขัดอยู่เลย ที่เหลือก็คือเราก็แค่ ดูดขี้ปลาออกนะครับ น้ำก็ จะสะอาดแล้วนะครับผม ถ้าเกิดใคร อยากได้ แต่ไม่รู้ว่าจะหาจากที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทิ้งพิกัดไว้ให้ ก็ไปหามาเลี้ยงกันได้นะครับ มีประโยชน์มากเลยนะครับ แล้วอีกอย่างคือมันไม่กินพืชน้ำที่เราเลี้ยงไว้ด้วย อันนี้คือสำคัญเลยนะครับ เขาจะกินแต่ตะไคร่น้ำอย่างเดียว มีประโยชน์มากกว่าปลาซักเกอร์เยอะเลยนะครับสำหรับหอยหมวกทหารนะครับ